พี่เหนือก็ใจดีเนาะ เขายังไม่หายโกรธพี่เลย แต่เขามากินขนมให้พี่ดูเนี่ย ให้พี่รู้ว่าเขาได้ของขวัญแล้ว
เหนือเขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันแล้ว เขาใส่ใจทุกคน เอาใจใส่ทุกคน แค่เห็นหน้าเขาเนี่ย ก็ยิ้มได้แล้ว ทำงานต่อกันเถอะ
เอ้า แล้วไม่ไปทำคะแนนกับพี่เหนือเหรอ วันนี้ทางสะดวกนะ
ในเมื่อพี่มาพิสูจน์ความจริงใจเนี่ย แล้วจะอู้งานได้ไงวะ ไว้ทำงานเสร็จค่อยมาคุยกับเหนือก็ได้
เอาพี่ แล้วถ้าเกิดพี่เลกลับมาก่อนนะ
ถึงพี่คืนดีกับเหนือได้เนี่ย แต่ถ้าเอาชนะใจคนบ้านนี้ไม่ได้ มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก เพราะว่า พี่อยากให้เขารู้ว่าพี่จริงจังกับความสัมพันธ์นี้จริงๆ
เชี่ยโคตรหล่อเลย
ลูกเพใหญ่ ผมจะติดตามลูกเพใหญ่เอง
ขอมีเธอข้างกัน เท่านี้ก็ไม่ต้องการพิธีใด